ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาที่
วัดเนี่ย
วังจันทร์เกษมนะคะ นี่บริเวณ
เนี่ยวัดวัน
ท่าเรือที่เราสามารถนั่งเรือรอบเกาะได้นะคะ
วัด
ชมแม่น้ำเจ้าพระยารอบเกาะเมืองนะคะ
พบ เรียกวัดวัน
น่าจะไปแค่
ถ้าหาวัดคนพบ
วัดกษัตราและเลี้ยวกลับนะคะ
นี่นี่ที่ อ่าท่าเรือ
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่คือวังหน้าหรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทเกษม
นี่มันจะติดทองนะ
จันทเกษมค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
แม่น้ำ
นี่ค่ะ ด้านเข้ามานะคะ
นี่นี่สิงห์ที่นี่สิงห์
นี่ค่ะ
เนี่ย
พระพรา
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
พระพาจตุมุลมุข
นี่สิงห์เนี่ยนี่ พ่อจับรูปเล่นบ่อยๆแล้วก็เนี่ย ไอ้รูปจีนนี่ก็อยู่โอ้ตั้งสมัยโบราณ นี่นี่นี่
ขึ้นไหม ขึ้นพระพา
นี่ นี่ตึกนี่มันเป็นเป็นตึกผมเมื่อก่อนนี้มันเป็นไอ้อัยการ ทำงานอยู่ตรงนี้
ครั้งแรก
พระเจ้าอะไรเขาสะหรือไงอย่างเงี้ย
ที่เดิน ขึ้นมานะคะ น่าจะมี ตั้งแต่สมัยกรุงศรี Ayuthaya นะคะ เรียกว่าวังหน้านะคะ แต่ปัจจุบันเรียกว่าวังจันทเกษมนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ภายในพระราชวัง เขาเรียกว่า พระราชวังบวร นะคะ วังหน้านะคะ จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ดูรอบนอกนะคะ รอบๆก็จะมี ห้องข้างเคียง รอบพระราชวังนะคะ นี่ก็เดิน เข้ามา ออกมา สำหรับคลิปนี้คุณป้าขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอกำลังใจด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นรูปกระดิ่งกิ้งกิ้งกระดิ่งดำๆนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สวได้ทำคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ